ไม่ต้องกระตุ้นกันครับนี่กระโดดต่อยครับสิงหา ถีบสกัดไว้ครับ โอ้โหดูฮะ สิงหานี่เดินอย่างเดียวเลยนะครับดูวงในบ้างครับจังหวะนี้
โอ้โหมีศอกครับแม็กซิมบรานิสฟันศอกเข้าไปครับแตกไม่แตกครับ โอ้โหเล่นของมีคมตั้งแต่ยกแรกเลยครับนักมวยจากอิสราเอลนะครับ
ชกแบบสดๆเลยนะครับตอนนี้โอ้โห
โอ้โหศอกฟันเข้าไปครับไทยนะครับ ฮุกซ้ายตบเข้าไปโอ้ต้องเครื่องร้อนเลยครับสิงหาด้านของสิงหาโอ้โหบวกหมัดครับได้หมัดขวาหมัดหนึ่งครับ แต่ว่ายังไม่เป็นไรครับท่าทรหดเหลือเฟือจริงๆครับนักมวยจากอิสราเอลลูกพักวันนี้มาเป็นชุดครับแม็กซิมบรานิสมาโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ โอ้ฟันศอกนี่กะเอาน็อกเลยครับทางด้านของแม็กซิมบรานิสนะครับทางด้านของแม็กซิมบรานิสครับยิ้มคู่นะครับโอ้โหฟันศอกครับ
โดยเฉพาะมวยแบบนวม hardcore แบบนี้ครับ มีโอกาสที่จะพลิกเกมได้ครับอ้าวสิงหาลุยต่อครับมาฮุกซ้ายศอกคืนมาครับโอ้โหดูแม็กซิมครับศอกอันตราย
ตอนนี้ฟันศอกเข้าไปครับโอ้โหฮุกซ้ายสั้นครับสิงหาได้เหมือนกันครับแต่ว่าแม็กซิมแกร่งเหลือเกินครับ
โอ้โหออกอาการเลยนะครับสิงหาครับหน้าตาเด็ด
โอ้โหเจอศอกเข้าไปเลยครับ
เปิดไปด้วยเลือดฮะ
แม่ไหวไม่ไหวครับ แม่ศอกไม่โดนโอ้โหแต่ว่าตาตาขวาตอนนี้ครับปิดไปหมดเลยครับมีเลือดซึมออกมาครับแม่บริเวณโพรงจมูก โอ้โหตอนนี้ดูเปรี้ยไปเลยครับต้องเร่งเลยครับ ต้องเร่งหน่อยครับทางด้านของสิงหาครับ
เอาละครับการออกหมัดศอกนี่ครับโอ้โหอันตรายจริงๆ
โอ้โห ไหวไม่ไหวครับยืนนิ่งเลยครับทางด้านของสิงหาเอ้ามีฟันศอกสู้ครับ โอ้หัวใจสิงสมชื่อจริงๆครับสิงหาโอ้โหศอกงัดเข้าไป
อ่า โอ้ยเนี่ยโดนมาทาลูกพักอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับศอกของแม็กซิมเนี่ยทีเด็ดเลยครับ
ได้นะครับ โอ้โหหมัดกระแทกโอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆครับชุดนี้ว่ายังไงครับ โอ้โหกรรมการ
ไปแข้งซ้ายมีหมัดอีกครับศอกโอ้เข่าอีกครับ โอ้จะอยู่ได้ไหมจะยืนถึงครบยกหรือเปล่าครับอีกยี่สิบวิเท่านั้น นะช่วงโค้งสุด
ยืนอยู่ที่มุมนะครับทางด้านโอ้โห้ศอกลูกนี้ครับโอ้ยยังไม่ลงนะครับ
อุ ย
หัวจิตหัวใจแกร่งจริงๆครับทางด้านของสิงหาครับ
โอ้โหโดนเต็มๆเลยครับศอกเมื่อสักครู่ครับ แม่แต่ว่าก็ยังยืนอยู่ได้ครับโอ้โหหมดยกแล้วครับ
โอ้ตาขวาปิดครับตาขวานี่ปิดสนิทนะครับทางด้านของสิงหา
โอ้ไฟแรกมาเนี่ยก็เจอหนักจริงๆนะครับสำหรับนักมวยชาวไทยของเราแต่ว่าก็ต้องชื่นชมครับว่าสิงหาเนี่ยยังสามารถที่จะยืน
เอาละครับไปดูภาพช้ากันครับ ยกที่สามที่ผ่านมานี่ครับโอ้โหลูกนี้ครับถีบแบบกระแทกนะครับ กระแทกบริเวณส้นเท้าไปที่ใบหน้าและดูเดี๋ยวดูชุดนี้ครับ นี่ครับเตะกว่านี่ยังไม่ยอมล้มครับ โอ้โหเจอจังๆนี่เรียกว่ารับเต็มๆแทบจะทุกหมัดครับทางด้านของสิงหาภูเก็ตสิงห์มวยไทย
ทั้งศอกทั้งหมัดนะครับเนี่ยแล้วก็บาทาลูกพักครับ
สามสิบ ต่อมุม from the blue corner our winner ยินดีด้วยนะครับผมแม็กซิมจากประเทศอิสราเอลครับ takes the win in fight number one this evening.